ฮัลโหลวันนี้เปิดร้าน วันนี้พี่เวทเปิดร้านที่เกาลงเซง วันนี้ตรุษจีนกงเฮฟาชอยสันไทยขินห้องสันหนินปลายหล่อ ฮัลโหลฮัลโหล ไม่เจอเปิดขาย เล็กๆเปิดร้านเล็กๆอันนี้ นี่จะเป็นน้ำพริกปลาดุกฟู มีอยู่ มีหลายรสอันนี้เป็นปลาดุกฟูอันนี้เป็นรสคั่วกลิ้งแล้วก็อันนี้มีเผ็ดเผ็ด แล้วก็จะมีรสดั้งเดิมก็คือปลาดุกฟู แล้วก็จะมีรสต้มยำด้วย รสต้มยำ มีรสคั่วกลิ้ง แล้วก็จะเป็นหมูแผ่น หมูแผ่นหมู หวานแซ่บหมูสวรรค์ ของเรามีอาหารทุกอย่างมีน้ำยาขนมจีนด้วยน้ำยาขนมจีนปรุงสำเร็จ ต้มเอาหัวลงอีกต่างหาก เห็นไหมขายดิบขายดีมากเลยเอาหัวลง อันนี้จะเป็นน้ำยา ชนิดที่ สูตรสำเร็จปรุง ต้มใส่หม้อใส่น้ำ แล้วก็ต้ม ละลายเป็นน้ำยาขนมจีนได้เลยสูตรสำเร็จ อันนี้พร้อมทานเลยแล้วก็ อยากใส่ลูกชิ้นอยากใส่ตีนไก่หรืออะไรแล้วก็ใส่ลงไปใส่ผัก อันนี้จะเป็นหนึ่งกล่องนี้จะมีอยู่6ห่อเล็กอยู่6ห่อเล็กๆอย่างเงี้ยซองเล็กๆแบบเนี้ย ในเนี้ย อันนี้ อร่อยมาก อร่อยมากขายดี อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกแมงดาน้ำพริกแมงดาที่พี่เวทขายอยู่ตอนนี้ พริกแมงดาแมงดาตัวๆเลยอันเนี้ยอร่อยมาก แล้วก็จะมีโกโก้ด้วย โกโก้ของบีซี่อันนี้กินดี สลายไขมัน จะลดพุง ดื่มดี กันหิว เป็นร้านเล็กๆตรงนี้วันนี้เปิดพิเศษตรุษจีนตรุษจีนตรุษจีน เราเปิดกันตรงนี้เลย <laughs> ก็ เทศกิจเขาก็จะให้เปิดอยู่นะ3 วัน ประมาณวันที่1ที่2ที่3ของวันตรุษจีน ไปในช่วงนี้ก็จะเป็นร้านไทยนะคะทางร้านไทย ตอนนี้ก็จะเปิดเป็นบางร้านบางร้านก็จะปิดอันนี้ก็จะเป็นร้านไทยๆที่จะเป็นขายของ ขายเสื้อผ้าไทย แล้วก็ขายกลุ่มธูปเทียนขออนุญาตนิดนึงนะเจ้าของร้าน ขออนุญาตนิดนึง นี่ก็จะเป็นพวก เล็กๆน้อยๆยาสีฟันเครื่องนวด แล้วก็จะเป็นสมุนไพร สวยงามมาก เป็นร้านหนึ่ง ร้านดั้งเดิมเลย ร้านเก่าแก่มากที่นี่ เป็นร้านไทยๆ อยู่ที่เกาเหลเกาลงเซ็ง เซ็งลามโตนะครับ อยู่ที่เกาลงเซ็งเซ็งลามโต ต้องการชุดไทยหรือว่าพระเครื่องหรือธูปเทียนหอมก็มาได้ที่ร้านไทยๆ เกาลงเซ็ง hongkong นะครับ นี่เลยก็จะมีประมาณนี้
我對面。
วันนี้เขาก็จะเป็นวันแรก จะเป็นวันไหว้วันแรก ร้านก็ส่วนมากก็จะปิดกัน ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้เปิด วันนี้จะเป็นวันว่างกัน คนจีนก็จะถือว่าเป็นวันนี้จะเป็นวันที่หนึ่งของวันตรุษจีน เป็นวันไหว้วันมงคล แล้วก็จะรับแต่สิ่งดีๆเข้าบ้าน ไม่พูดสิ่งที่ไม่เป็นมงคล เลขมงคลก็คือเลข8เลข9เลข7ค่ะ ก็จะประมาณนี้ วันนี้ก็จะเป็นการเดินเที่ยวกัน แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจ่าย อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าผ้าไทย ของเพื่อนๆ ก็จะเป็นร้านสมุนไพร ก็ส่วนมากถนนสายนี้ก็จะเป็น ถนนที่ ขายสินค้าไทย ค่ะ สินค้ามีมากมายให้เลือก ทั้งอาหาร ทั้งเสื้อผ้าทั้งของแห้ง จะมีทุกอย่าง แถบ เกาลงเซ็ง ถนนเซ็งลามโต ถ้าใครที่อยู่ hongkong ก็สนใจก็มาได้ที่เซ็งลามโต hongkong เกาลงเซ็งนะคะ โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้อากาศจะชื้นหน่อย มีฝนปรอยๆนิดๆ แต่ก็ พอเหมาะพอดีกับ วันตรุษจีน โอเคนะครับ ขอบคุณมาก รับอะไรดีครับ